สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมากินอาหารสไตล์เกาหลีอร่อยๆกันที่ร้าน nice to Meat u ไอคอนสยามค่ะ Nice to Meat u ที่ไอคอนสยามจะอยู่ชั้น 5 นะคะ จะมีที่นั่งให้เลือกนั่งทั้งในห้องแอร์เย็นสบาย หรือว่าถ้าใครอยากจะไปชมวิวริมแม่น้ำนะคะ ก็จะมีโซน outdoor ด้วยค่ะ การบริการของที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ การปิ้งย่างก็จะใช้เตาถ่านนะคะ เราแทบจะรอกินอย่างเดียวเลยนะคะ พนักงานทำให้ทุกอย่างเลย ผักสดมาก นี่กระเทียมนะคะ สั่งชีสมาเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อความอร่อย กระเทียมเมื่อกี้นะคะ เอาไปย่างด้วยค่ะ พริกนี้มาพร้อมกับผักนะคะ ก็เอาไปย่างด้วยเช่นกัน พนักงานทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้ ในถาดนี่คือหมู3ชั้นรมควันค่ะ เปิดออกมาก็จะมีควันออกมาเลยนะคะ และชิ้นโตน่ากินมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านด้วย กินปิ้งย่างที่นี่หัวไม่เหม็นค่ะ ระบบดูดควันคือดูดจากเตาเลยนะคะ เมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ Nice to Meat U ก็คือปูดองซีอิ๊วเกาหลี มาร้านนี้ต้องสั่งเลยแนะนำนะคะ เมนูนี้ วันนี้เราขอแยกพริกนะคะ เอามาโรยเองเพื่อความเผ็ดตามที่ต้องการ ในชุดที่สั่งมาวันนี้นะคะ ก็มีซุปเต้าหู้อ่อนด้วย พนักงานตักแบ่งให้ค่ะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ พนักงานทำให้ทุกอย่างเลยจริงๆ อร่อยมาก ซุปเต้าหู้อ่อน ที่ร้าน Nice to Meat U เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งชานมเสือพ่นไฟมากินด้วยได้นะคะ หมู3ชั้นรมควันย่างจนสุกแล้ว พนักงานก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆเท่าๆกัน พนักงานปิ้งย่างเก่งมากค่ะ เขาจะรู้อุณหภูมิว่าควรปิ้งย่างนานแค่ไหน ในเซตมีข้าวสวย แล้วก็สาหร่าย เรามีหน้าที่คีบกินอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับหมูส่วนนี้ก็คือคอหมู จะอยู่ในชุด Happy Pork นะคะ น้ำจิ้มมีให้เลือกหลายแบบ กินกับชีสยืดๆก็ฟินไปอีกแบบค่ะ คอหมูร้อนๆ กินหมูสามชั้นกินคอหมูกันแล้วมากินหมูสไลด์ราดซอสลูกแพรกันค่ะ ที่นี่ใช้หมูคุโรบุตะนะคะ เราก็กินไปดูพนักงานปิ้งย่างไป ไม่ต้องมาเสียเวลาปิ้งกันเองเลยนะคะที่นี่ Nice to Meat u เป็นการกินปิ้งย่างเกาหลีที่รู้สึกว่าสบายที่สุดเลยค่ะ อิ่มอร่อยแล้วก็สบายมากๆเลยกินอาหารที่ Nice to Meat U แนะนำนะคะมาไอคอนสยาม แวะอร่อยกันที่ Nice to Meat U ชั้น 5 สวัสดีค่ะ